ซุปตาร์ ร่วมบุญมูลนิธิศรีสวางควัฒนและราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แสดงแฟชั่นโชว์การกุศล SIRISINLAPIN Art for Life 2024 Loving Kindness Heart of Giving นำรายได้สมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลนและจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ มูลนิธิศรีสวางควัฒนะในพระอุปถัมภ์และราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สานต่อพระปณิธานสืบสานงานศิลป์ในฝีพระหัตถ์องค์สิริศิลปิน สู่การสร้างสรรค์ความสุขด้วยการให้ ร่วมจัดงานแสดงแบบแฟชั่นโชว์การกุศล SIRISINLAPIN Art for Life 2024 Loving Kindness Heart of Giving สานหัวใจแบ่งปัน ส่งต่อการให้กันและกันด้วยความรักความเมตตา
นี่ก็เป็นปีแรกของหนูเลยค่ะ ที่มาร่วมเดินงานแฟชั่นโชว์การกุศลค่ะของมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน์ค่ะ
ค่ะ ซึ่งท่านก็ทรงพระราชทาน ภาพวาดฝีพระหัตถ์นี้นะคะ
ค่ะ
ให้กับมูลนิธินะคะ เพื่อออกมาเป็นคอลเลกชันนี้เลยค่ะ ที่พวกเราใส่กันอยู่นะคะ ก็จะมีกระติกน้ำใช่ไหมแก้ว
อืม
ครับ
หมวกเสื้อนะคะ ตามที่ทุกท่านเห็นเลยค่ะ
ครับผมพวกเราทั้ง3คนนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับร่วมบริจาคกับโครงการมูลนิธิของเรานะครับ รายได้จากการบริจาคเนี่ยเราจะมอบให้กับผู้ป่วยที่ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับแล้วก็ ต่างๆนานาใครที่สนใจอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้ที่โรงพยาบาลจุฬาได้เลยครับหรือช่องทางออนไลน์
ค่ะหรือว่าจะบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพนะคะ เลขบัญชี 942 3000 992 ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใบเสร็จลดหย่อนภาษีได้ถึง 2 เท่าเลยค่ะ
ครับผม ถูกใจแล้วฮะ
อันนี้สำคัญเลยถูกใจเลย
จริงๆเมื่อกี้ยังมีขาดเล็กน้อยก็คือจะมีร่มด้วยค่ะ
เราลืมไปได้ยังไงนะของสำคัญขนาดนี้
เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นตัวอย่างกันครับ
ใช่
ใช
เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นตอนเดินแฟชั่น
่
ค่ะ
นี่
อันนี้เป็น oversize เอาอยู่ก่อน
ของหนู อ๋อ โอเค ของหนูเป็นเสื้อยืดลายเสือค่ะ เป็นสีแดงก็จะเป็นลายน่ารักน่ารัก
ก็จะเป็นลายน่ารักน่ารักเหมือนกันนะฮะ
สองคนนี้เขาใส่เหมือนกันเลย
นี่ก็จะมาออก แนวสดใสนิดนึงเป็นสีสว่างขึ้นมา
เอาเป็นเสื้อยืดเหมือนกัน
อันนี้ของหนูเป็นสีอะไรคะเนี่ยเป็นแบบ
ครับ
เป็นสี
เป็นสี
สีเข้ม
แต่ว่าเป็นทรงแบบ oversize อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบหลายแบบหลายทรงให้คุณเลือกสรร
ๆครับ
ใช่
ใช่
แล้วก็เสื้อสามารถจับ match ได้หลายลุคมาก ไม่ว่าจะใส่เป็นกระโปรงหรือว่าจะเป็นกางเกงค่ะ
นี่ของผมก็เป็นกางเกงแบบทางการก็สามารถใส่ได้ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นกระโปรงแบบน่ารักน่ารักหน่อยหรือว่านี่ค่ะเป็นกางเกงยีนเท่ๆก็ยังได้เหมือนกัน
ใช่
ใช่
ก็มาร่วมบริจาคกันเยอะๆนะคะ
ครับผมเชิญชวนทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ